You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามกันดูสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยถล่มเมียนมาไป สามประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับอินโดนีเซียในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะฮะ หลังจากที่จบเกมแฟนบอลเวียดนามก็แห่พากันเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าแฟนบอลเวียดนามพวกเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้าง เราไปติดตามกันดูนะครับ ดูเหมือนว่าไทยจะกลัวเวียดนามนะ ก็เลยไม่มาชิงเหรียญทองแดงกับเวียดนาม แล้วก็ใส่อีโมจิขำนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูไทยแข่งแล้วรู้สึกเศร้าแทนเวียดนามว่า ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ไทยชิงเหรียญทองกับอินโดก็สมควรแล้วนะ ผมว่าซีเกมคราวนี้ก็ถือว่าโชคดีนักที่หลบทีมชาติไทยได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ หลายคนเดาว่าไทยจะชนะอินโด แต่ผมคิดว่าอินโดจะชนะเด็กรุ่นนี้ของอินโดเล่นดีมาก ก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเล่นเก่งก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะ เล่นดีแต่กลับต้องแพ้ก็มีถมไปพวก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ครั้งนี้ไทยก็น่าจะเอาชนะได้ แฟนฟุตบอลเวียดนามคงกลืนน้ำลายอย่างขมขื่น ดูเหมือนว่าเราจะตกจากหลังช้างจมอยู่ที่บ่อโคลน มาเป็นเวลานานแล้วด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวียดนามนะหลีกเลี่ยงในการเจอกับไทยต่างหาก ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ยังไงผมก็ชอบการที่ไทยคว้าแชมป์มากกว่าอินโดนีเซียนะ คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ฟุตบอลหญิงไทยเลี่ยงที่จะเจอกับเวียดนาม ส่วนฟุตบอลชายเวียดนามก็เลี่ยงที่จะเจอกับไทย คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ก่อนหน้านี้เวียดนามเข้าชิงสองครั้งไม่เห็นจะพากันพูดอะไรเลย แต่พอไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงได้ผู้คนนับพันต่างก็ออกมายกยอปอปั้น ก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ถ้าคุณบอกว่าไม่เห็นคนพูดอะไรกัน ก็แสดงว่าคุณตาบอดละ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ ไทยกลัวที่จะเจอกับเวียดนามละสิ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยิงประตูอย่างกับโรนัลโดตลอดทั้งเกมเล่นไปอย่างสบายๆในการเจอกับเมียนมาที่ทั้งวิ่งแทบหมดแรง ไทยยังคงเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขืนปล่อยให้ไทยเจอกับเวียดนามแล้วก็อาจทำให้ทีวีหลายเครื่องในเวียดนามพัง และหลายคนก็อาจจะเป็นโรคหลอดเลือดในสมองแตกได้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า การพัฒนาของไทยนั้นพวกเขาสามารถที่จะปั้นนักเตะขึ้นมาใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าบางปีพวกเขาจะไม่ได้เหรียญทองก็ตาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ เมื่อเวียดนามเจอกับอินโดก็เพิ่งรู้ได้ถึงความน่าสังเวช สำหรับไทยแล้วเมื่อพวกเขารู้ว่าตัวเองได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป พวกเขาก็แค่เล่นสบายๆรักษาอันดับบนตาราง ออมแรงไว้เพื่อที่จะเล่นในเกมสำคัญ หลีกเลี่ยงการเจอกับอินโดที่เล่นดุดัน ทีมชาติไทยนั้นพวกเขารู้วิธีที่จะคำนวณ ในการให้ตัวเองเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมันช่วยสอนเราไว้เยอะเลยทีเดียว ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ ปรากฏว่าเวียดนามซ่อนไพ่หลบไทยในยกสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่รู้ว่าต้องใช้รุ่นอายุเท่าไหร่ถึงจะสามารถกินไทยได้ลง ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า อย่าให้ต้องเรียกว่าราชาอินโดกลับมาแล้วเลยนะ ฝากไทยด้วย คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ โค้ชของเรานั้นคำนวณออกมาหมดแล้วที่แพ้อินโด ก็เพราะจงใจที่จะหลีกเลี่ยงเจอกับไทย แท็กติกที่วางไว้ก็สมเหตุสมผลละ ยินดีด้วยกับเวียดนามในการเลี่ยงเจอไทย คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ ทีมชาติไทยเมื่อพวกเขามีโอกาสได้บอลเป็นต้องยิงตุงตะข่าย ส่วนเด็กของเวียดนามนั้นเมื่อได้โอกาสบอลจะลอยขึ้นฟ้าทันที ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ พวกไทยมันยังคงดีงาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ พยายามชนะอินโดให้ได้ล้างแค้นให้ด้วยนะไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ แพ้อินโดมันเจ็บใจ แพ้ไทยยังมีศักดิ์ศรีกว่า ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า เอาจริงๆนะ ถ้าหากว่าไทยตั้งใจทุ่มสุดตัวสุดกำลัง ผมว่าต่อให้ช่วง สองถึงสาม ปีนี้ เวียดนามก็แทบไม่มีโอกาสเอาชนะไทยในซีเกมได้เลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ จากนี้ไปผมจะเป็นแฟนฟุตบอลทีมชาติไทย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ การเจอกันถึงสองครั้งมันไม่ดีแน่ ดังนั้นเวียดนามก็เลยเลี่ยงที่จะเจอกับไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูการเล่นของไทยแล้วอย่างกับบาซ่าในวันที่ฟอร์มเข้าฝักยังไงอย่างนั้นเลย ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ยู ยี่สิบสอง เวียดนามเข้าชิงทองแดงกับเมียนมา ยากกว่าการเจอกับอินโดซะอีกนะ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ไทยเองก็ไม่ได้เก่งไปกว่าเวียดนามเท่าไหร่หรอก ดูอินโดนีเซียสิ ตั้งรับเวียดนาม สิบ คนตั้งแต่ครึ่งหลังโน่น คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ การได้เห็นทีมชาติไทยเล่นมันทำให้ผมรู้ว่า เราไม่อาจรั้งอันดับไว้ได้อย่างมั่นคงตลอดไป มันเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาชั่ววูบชั่วคราวเท่านั้น ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สามสิบ นะครับ ยินดีกับทีมชาติไทย พวกเขาสมควรแล้วที่จะได้เข้าไปชิง ปกติเวียดนามจะชูคออย่างเพเยอ นักข่าวทั้งหลายต่างก็พากันยกยอปอปั้น ไอ้พวกที่พูดเก่งๆตอนนี้ได้หายไปแล้ว เข้าสู่โหมดความเป็นจริง วิวัฒนาการสร้างภาพลวงตานั้นได้ลดน้อยถอยลงมากแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยยังคงเป็นพี่เบิ้มในย่านอาเซียนนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ อินโดนีเซียเอาชนะพม่าตั้ง ห้า ประตูต่อศูนย์ ไทยเจอกับอินโดนีเซียไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ผู้ตัดสินดูเหมือนว่าจะเข้าข้างไทยนะ เป่าฟาวให้กับไทยตลอดเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่ว่าจะปีไหนระดับของไทยก็ยังคงสมควรในการคว้าเหรียญทองอยู่เสมอ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สามสิบห้า นะครับ อันที่จริงเวียดนามซ่อนไพ่ไว้สำหรับแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกต่างหากพวก ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับ ความช่วยเหลือของผู้ตัดสินนั้นอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทีมชาติไทย นี่เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แม้ว่าทักษะของพวกเขาจะดูไม่ต่างกันมากนัก แต่ผู้ตัดสินก็มักจะเป่าให้ไทยอยู่บ่อยๆ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับไทยที่จะเอาชนะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามบางส่วนนะครับ หลังจากที่ช้างศึกทีมชาติไทยของเราเอาชนะเมียนมาไป สาม ประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับอินโดนีเซีย ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะฮะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ตเจ็ด ไว้รอเชียร์กันนะครับ
Me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this.